พี่น้อง มื้อนี้ผัดกะเพราปลากระป๋องใส่
ใส่วุ้นเส้น
ผู้ใดเคยกิน สาวหน้าลาว มันเป็นเมนูของคนจนก็ว่าได้ แต่ว่าอย่าว่าคนจนบ่ได้เด้อ ปลากระป๋องสามแม่ครัว ป๋องหนึ่ง 25 บาท พี่น้อง
25 บาทพุ้นเด้
สมัยเฮาเป็นเด็กน้อยมันจักบาท
บ่ถึง 20 บาท แต่กี้
เนาะ
18 บาท
18 ก็บ่มีปัญญาสิกินพี่น้องเอ้ย ผัดกะเพราปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นพี่น้อง เมนูของคนอีสานประดิษฐ์ประดอยทำ
อุ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
พริกกระเทียมฉ่ำๆ ลงไป
เออ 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 เออ
ดงเดงดงเดง ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง คันแม่นว่าเข้ามาอยู่ในจอนี่คือหอมแบบ
แสบดัง
หอมฉุน <laughs> แสบหูดัง หูดังก็คือจมูก
จมูกเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ หูดังเด้อ
คำว่าหูดังนี่เด้อ ผัดพริกกระเทียมให้หอม คือสิผัดกะเพรานี่ล่ะ เพราะว่าเฮาก็สิผัดกะเพราหั่นล่ะ เมนูนี้แนะนำนะพี่น้องนะ แนะนำ ผู้ใดบ่ทันเคยเฮ็ดกินได้เด้อ มันแซ่บ ผัดกะเพราปลากระป๋อง
ใส่วุ้นเส้น
ใส่วุ้นเส้นนะ ใส่เส้นร้อนเฮานี่ละ กินกับข้าวเจ้า ฮ้อนๆ แซ่บๆ ผัดหอมแล้ว เอาปลากระป๋องเฮาลงมา
ได้ปะ
เทใส่เลย มื้อนี้เฮาใส่ปลากระป๋องอยู่สามป๋องเด้อพี่น้องเด้อ ใส่สามป๋อง ป๋องหนึ่ง <laughs> ป๋องหนึ่งกะสิมีแค่จักโต สามโตเท่านั้นเนาะ สามโตบ่พอสี่โต
อุ๊ย
เอาน้ำกงเลงใส่น้ำล้างป๋องมันเลยไง ใส่น้ำล้างป๋องลงไปพร้อม เสียดายเด้ มันติดอยู่ในกระป๋องมันเนาะ เสียดายเนาะ ใส่ให้มันเบิด เฮาสิจักปลากระป๋องเป็นสองท่อนแบบนี้ ปลากระป๋อง เอาน้ำล้างป๋องมันใส่ลงไป จักให้มันเป็นเคิ่งแบบนี้พี่น้อง มันจั่งสิเป็นคำเป็นคำหั้นนะ ปลากระป๋องก็บ่จำเป็นดอก สิต้องว่าอันยี่ห้อนั้นนี่ได้เบิด
ได้เบิด
ได้เบิดเด้อ ปรุงรส ผงนัว สาวหน้าลาวมาเน้นแต่ผงนัวเน้นอยู่เด้อพี่น้อง ใส่หลายมันแซ่บหลายเนาะ
แม่น
อันซื้อซองหนึ่งก็ใส่ได้จักเทื่อ สามเทื่อ <laughs> รสดี
สามเทื่อเบิดซองหนึ่ง
รสดีขูลงไป <laughs> น้ำตาล น้ำตาลสองบ่วง ตาลสองบ่วง น้ำปลา ซอสหอยเล็กน้อย ซอสหอย น้ำมันหอยนี่แหละ บ่มีหยังหลายพี่น้อง อันผัดกะเพราปลากระป๋อง อย่าคนแฮงเด้อ
สิเละ
มันสิมุ่น <laughs> ปลากระป๋องเฮามุ่นมันสิบ่เลิศนะพี่น้อง เติมน้ำอีกเล็กน้อย เติมน้ำอีกหน้อยหนึ่งจ้ะ เอาอีกนะ เพราะว่าเฮาสิใส่วุ้นเส้นนำนะ สีสันน่าสวยแล้วเด้พี่น้อง เฮามาถ่าให้มันเดือด มันเดือดแล้วเฮาสิใส่ผัก แล้วก็
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น แล้วก็กินได้เลยพี่น้อง เอาถ่าให้มันเดือดซะก่อนพี่น้องจ๋า เดือดแล้วพี่น้องจ๋า เดือดเข้าน้ำเข้าในแล้ว เอาผักมาลงเฮ้ย ผักมาลง
ไปจ้า ลงไป
กะเพราบ้านๆ ต้นนี้ก็โลนเบิดละล่ะ ถืกเก็บ
เก็บจนหล่อน
<laughs> มีอยู่จักต้นอยู่หั่น
สามต้น
ถืกเก็บจนโลนเบิดละพี่น้อง ตักเข้ามาบาดนี้ วุ้นเส้นเฮาสิใส่ไปนำ กินไปนำเด้อพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาใส่เบิดมันสิกินบ่ทัน มันสิอืด เส้นร้อนเฮาก็ต้องกินแบบร้อนๆ อันนี้คือหอมใบกะเพราแบบห่วยไฮเด้อพี่น้อง แม่นหยังสาวนาลาวคือเฮ็ดน้ำหลายแท้ สาวนาลาวสิใส่วุ้นเส้น แต่ว่าสำหรับผู้บ่มักวุ้นเส้นก็ใส่น้ำเอาะเจาะเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สาวนาลาวสิใส่วุ้นเส้น เอาตักเข้ามาบาดนี้
เอาตัก
มาบาดนี้มา มากินเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เด้อ มากินกับสาวนาลาว วุ้นเส้นลงไป ใส่วุ้นเส้นนำ ผัดกะเพราปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นนำ
เอาไป
ว่านั่น จั่งซี้เด้อพี่น้อง กินแบบเด้อ สูตรสาวนาลาว แบบนี้มันแซ่บ เบิ่งติล่ะพี่น้อง มันฉ่ำ มันเข้มข้นมาก เส้นร้อนหม้อร้อนจ้ะ มันจั่งสิยืด มันจั่งสิอิหยังก่อ เหนียวนี่ มันเหนียว
มันจะเหนียว
ถ้าเฮาเอาใส่ดนหลาย มันบ่เลิศ ขออนุญาต
โอ้
ป๊าด พี่น้องได้ยินเสียงคอปเตอร์บ่ ป๊าด คอปเตอร์สิบินไปเมืองอุบลบ่ แถวน้ำยืน หม่องเขารบกันเด้เนาะ <laughs> ได้ยินบ่พี่น้อง ได้ยินบ่ เสียงดังดังเฮลิคอปเตอร์
โอ้ย
ฮ้อ ฮ้อ
เป่าก่อน
แบบแซ่บ เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้เลิศ
เนื้อของหอนแน่ แบบแซ่บเลย
ปังมาก ใส่ตะเกียบปานคนเจียว หากิน เลิศ
สุดยอดเลย
ไม่ดราม่านะจ๊ะ สาวหน้าลาวกับสาวกิบลุยกันอยู่สองคนนี่แหละ
อ้วนก็อ้วนไปนำกันนี่ล่ะ
อ้วนให้ตัวแตกไปเลย <laughs> บางคนบ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ วุ้นเส้นนี่ แต่ว่าสาวหน้าลาวว่ามัน
บ่ใส่ก็ได้ แต่ว่ามันแซ่บเด้
แต่ว่าสาวหน้าลาวว่ามันเข้ากัน
แม่น
เออ หม้อนี่ลงทุน 100 แซ่บ
หอมเลย
ผัดกะเพราเห็ดปวกเนาะ กะเพรากะไร้สาร บ่คิดบ่เคียง
กะเพราหน้าบ้าน กะเพราอยู่หน้าบ้าน บักเขืออยู่หลังบ้าน
ถั่วฝักยาวพวมสิขึ้นข้าง
แบบ ยอดเลย
เมนูสิ้นเดือน
<laughs> ถ้ากินผู้เดียวกระป๋องเดียวก็พอเนาะ
แม่น ผัดป๋องเดียวก็พอ เส้นห่อละ 8 บาท พอ
ว้าย ฮ้อน อายทวนๆ อยู่
เฮ็ดหยังก็มีแต่แนวแซ่บๆ นะ เฮาก็ได้
แม่น
คนมันสิใหญ่ไปหน้า
กินหยังก็แซ่บ
หยังก็แซ่บ อันนี้ก็ได้
โอ้ย
บ้านสาวหน้าลาวฝนก็ตกอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าตกแบบรินๆ แล้วก็ตกเอาแหม
ตกแล่นหนี แม่น
เอาบักคัก จังนี้ก็เอา
ฮ้อน ฮ้อนเอาเลยเนี่ย คือเอาเห็ดปวกบ่เนาะ เอาเห็ดปวกบ่
เอาเห็ดปวก
หาเก็บเห็ด
พาพี่พาน้องไปเลาะจักมื้อดอก ประสบการณ์การหาเห็ดบ่โชกโชนปานใดพี่น้อง
บ่ฮู้หม่องมันเกิดเนาะ เอาอยู่บ่วุ้นเส้น
จักหน่อย แซ่บ วุ้นเส้นกินใหม่ๆ คาหม้อแบบนี้ แซ่บ ลวกปากเด้อ ลวกปาก
อะไร แซ่บ สุดยอดเลย
สุดยอดพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามครัวบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ
นอกอีหลี
บ้านนอกอีหลี เน้นความอินดี้ ตะวันกับอินดี้อีหลี สาวหน้าลาวกับสาวจิ๊บอยู่จังหวัดยโสธรเด้อพี่น้อง ลาวๆ ลาวๆ อีสานแด่ๆ นี่ล่ะ เกิดก็เกิดอยู่นี่ล่ะ ใหญ่ก็ใหญ่อยู่นี่ บ่ไปไส เราเป็นคนอีสาน ภูมิใจที่สุดนี่ ได้อยู่บ้านนอก ซุ่มอยู่นี่ ขออนุญาตกินซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจั่งมาพบมาพ้อกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ไปซะก่อนจ้า